เบื่อไหมกับตัวแบก carry ที่โดนล้วงหลังง่ายๆ วันนี้ผมขอเสนอ comp Poppy Reroll แชมเปี้ยนที่จะวิ่งเข้าไปทุบกลางวงศัตรูแบบไม่กลัวตาย หัวใจของ comp นี้ก็คือ Augment Button Mash ขอย้ำว่าถ้าไม่เจอ Augment นี้ห้ามเล่น comp นี้เด็ดขาด เมื่อได้ Augment แล้วต้องหาของให้ Poppy ซึ่งประกอบไปด้วย Bloodthirster Hand of Justice และ Jeweled Gauntlet สำหรับ Augment ที่ดีที่สุด แน่นอนว่าเราต้องมี Augment Button Mash ส่วนอีก สอง อันที่เหลือ เราสามารถเลือกใช้เป็น Augment ของเผ่า Cyber Boss หรือ Bastion ก็ได้สำหรับวิธีการเล่นให้คุณหา Poppy และทำของ สาม ชิ้นให้เสร็จโดยเร็วที่สุด โดยในช่วงแรกคุณอาจจะเปิดบอร์ดด้วยเผ่าเนโตร จะแข็งแกร่งมาก แต่ถ้าดูแล้วดวงตก Poppy ไม่มาจริง ๆ ให้คุณเตรียมแผน สอง โดยเปลี่ยนไปเล่น carry สายเวทอย่างซิกหรือเวกาแทนก็ได้ แต่ถ้าคุณทำ Poppy สาม ดาวสำเร็จ ให้รีบ up level ขึ้นไป ซึ่งเป้าหมายเราคือบอร์ดที่แข็งแกร่งที่สุด มองหาซิกกับโคบุโกะเพื่อเปิด สี่ Cyber Boss ให้ได้ โดยบอร์ดสุดท้ายที่สมบูรณ์แบบของเราก็คือ หก Bastion บวกกับ สี่ Cyber Boss Poppy สุดโหดที่ไม่มีใครเอาลง damage ก็แรง แทงก็ไหว ใครที่เล่น Golden Spatula อยู่ก็ไปลองดูกันนะครับ และอย่าลืมกดติดตามช่อง Blackthornix ไว้ด้วยนะครับ